จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะที่ทางด้านคุณกุ้งพลอยค่ะหรือว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ยื่นฟ้องอดีตสามีอย่างคุณหนุ่มศรรามค่ะในข้อหากีดกันไม่ให้พบลูกซึ่งคุณกุ้งพลอยเนี่ยได้ยื่นไปทั้งหมด3ข้อค่ะนั่นก็คือข้อที่1ขอให้ลูกไปอยู่กับเขาทุกเย็นวันศุกร์และวันจันทร์จะไปส่งที่โรงเรียนข้อที่2ทุกปิดเทอมหรือทุกวันหยุดเทศกาลต่างๆให้ไปอยู่กับเขาและข้อที่3ก็คือเมื่อลูกไม่สบายเขาต้องมีสิทธิ์ในการดูแลลูกและล่าสุดก็ต้องบอกว่าคุณกานต์ วิภากรภรรยาของคุณเสกโลโซนั้นทนไม่ไหวค่ะขอโพสต์ข้อความถึงคุณศรรามแล้วก็คุณกุ้งพลอยหลังจากที่มีเรื่องราวฟ้องร้องกันค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะคุณกานต์ได้ระบุข้อความค่ะว่าสำหรับเราขอพูดเรื่องนี้สักหน่อยอาจจะทำให้รำคาญเพราะชอบไปเผือกเรื่องครอบครัวชาวบ้านแค่พูดในความรู้สึกตัวเอง 1. ทั้งคู่จะแข่งแย่งแทบจะฆ่ากันก็แล้วแต่เถอะเอาที่สบายใจแล้วกันใครแคร์ 2. แต่ตัวประกันต้องไม่ใช่เด็ก 3. เรื่องครอบครัวมีแค่นี้เองที่จะวัดหรือเอาชนะความถูกต้องในทางกฎหมายความรู้สึกในทางศีลธรรมมนุษยธรรมที่คุณกำลังทำร้ายเด็กที่ไม่มีทางสู้ถ้าให้เด็กมีสิทธิในขณะนี้เขาคงหนีจากคุณทั้งสองคนแน่นอนชายหญิงสองคนนี้พวกคุณเป็นใครทำร้ายฉันทำไมฉันต้องหนีแต่ต้องอายุ18ใช่ไหมคะแล้วเด็กหญิงก็ต้องก้มหน้าน้ำตาตกทุกคืนกว่าจะอายุได้18คนใจร้ายทำไมต้องกักขังฉันนี่คือความในใจจากเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนที่คุณกานต์ วิภากรเนี่ยจะมีการแท็กไปที่อินสตาแกรมของทางด้านคุณหนุ่มศรรามแล้วก็คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ด้วยค่ะในขณะที่ชาวเน็ตเองพอได้มีการอ่านข้อความถึงคุณกานต์ที่โพสต์ถึงคุณศรรามแล้วก็คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ในครั้งนี้ค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับทางด้านคุณกานต์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว